พริกโบราณพี่น้อง พริกโบราณเฮานี่หน่วยปุ่มๆจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าดับเบิลเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ กำลัง คือบ่ได้หดน้ำจักเทื่อเด้อพี่น้องนี่ ตั้งแต่ปีกายละ ฝนก็ตกมาแม่นบ่ เพิ่นก็ฟื้น ฟื้น ฟื้นขึ้นมาเนาะนี่ แต่ว่าหากบ่ทันได้แตกไอ้นี่ใหม่เนาะ มีแต่หน่วย พุ้นน่ะ เป็นพริกโบราณบ้านเฮาเนาะพี่น้องนี่ ยามตำจั่งซี้มันสิบ่เหม็นเขียวเนาะ พริกซุมนี่ มันสิหอม นี่ตำแซ่บ ตำพริก ตำแจ่วแซ่บ บ่เหม็นเขียวเด้อพี่น้อง พริกซุมนี่ งามงาม ผู้ใดได้แนวไปบ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันกินได้โดนเนาะ กินได้โดนมากๆ เป็น 10 ปีพุ้นละพี่น้อง มันบ่ตายง่ายเด้อพริกซุมนี้พี่น้องเอ้ย มันบ่คือจั่งบักพริกสายพันธุ์ตลาดเด้พี่น้อง สายพันธุ์ตลาดก็คือต้นมันสิแบบ ต้นสิตายนะเนาะ ต้นแห้ง ต้นเหลือง ต้นหยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าอันนี้บ่เป็นหยังเนาะ ปลูกใส่เหง้าต้นไม้แฮ่งดีเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ อันนี้คืออยู่กกสาดเฮา นี่ พี่น้อง ปลูกใส่เหง้ามันเลย นี่ นี่ เห็นบ่ นี่ บ่เป็นหยัง บักพริกมันมักอยู่แล้วเนาะ อันพริกมันบ่มักแดดจัดเด้อพี่น้องเด้อ บ่มักแดดจัดเนาะ งามบ่พี่น้อง งามบ่